No! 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 No!
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมเฟนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Aiming Guide ของผมครับ เนื่องจากผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยยิงไม่แม่นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนอะเล่นแต่เกมแนว MOBA จนเพื่อนได้ชวนมาเล่น CSGO ครับ ก็เลยเข้ามาสู่ในโลกของเกม FPS ผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ฝึกฝนนะครับ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงจุดๆนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรืออะไรหรอกนะครับ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยนะผมจะนำเอาสิ่งที่ผมเคยฝึกฝน สิ่งที่ผมเคยทำมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่หรือว่ากำลังฝึกยิงอยู่เผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองได้ครับ ซีรีส์นี้เนี่ยจะมี 3 EP นะครับ EP นี้เนี่ยจะเกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆ ที่ใช้ในการเล่นเกม Apex Legends รวมถึงมันสามารถประยุกต์ใช้กับเกมยิงอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคไปดูกัน เรื่องแรกคือการหา mouse sensitivity ของตัวเองครับ เริ่มจาก DPI ก่อนเลย DPI เนี่ยจะเป็นความเร็วเมาส์ของเราครับ ในรูปแบบของ Universe เลย ก็คือไม่ว่าเราจะเล่นเกม หรือว่าเราดู YouTube เล่นเฟซนู่นนี่นั่นเนี่ย ความไวเมาส์ก็จะเป็นไปตาม DPI เลยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่ชอบว่าจะเอาเท่าไหร่เนาะ มันจะมีผลกับในเกมเนี่ยคือในเรื่องของหน้าต่าง loot ของแค่นั้นครับ ที่แนะนำแล้วก็เห็นคนใช้กันเยอะเนี่ยก็จะเป็นDPI 400 800 1,600 ประมาณนี้ ส่วนเมาส์ใน Windows นะครับเข้า Control Panel นะครับ แล้วก็ไปดูที่เมาส์ก็ดูที่ Pointer Option นะครับ ความเร็วเมาส์เนี่ย default อยู่ที่ 6 ขีดนะครับของ Windows ซึ่งเราก็ปล่อยไว้งั้นแหละ ไม่มีอะไร ส่วนอันที่สำคัญเนี่ยก็คือตรงช่องนี้ครับ Enhance Pointer Precision เนี่ยให้ติ๊กออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราติ๊กออกเนี่ยมันจะทำให้ cursor เมาส์เนี่ยมันขยับตามที่มือเราขยับนะครับ มันทำให้เราแม่นขึ้นได้ง่ายกว่านั่นเอง ต่อมาคือ in game sensitivity นะครับ อันนี้จะมีผลแค่ตอนเราเล็งยิงในเกมครับ คอนเซปต์ของการหา sensitivity ในเกมเนี่ย ก็คือเราจะเอาค่าที่เราสามารถขยับเมาส์ได้ตามที่สมองสั่งนะครับ หรือว่าเราจะขยับแบบกวาดทีนึง แล้วมันหันไป 180 องศาทำได้ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของโต๊ะเราด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยโต๊ะเล็กมันอาจจะต้องใช้เมาส์เร็วหน่อย ซึ่งอันเนี้ยจะแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปทางช้านิดนึงละกันนะครับ มันจะได้คุมได้ง่ายกว่า ถ้าเล่น 400 dpi จะ sensitivity อยู่ที่ประมาณ 2-3 นะครับ ส่วนถ้า dpi 800 ก็อาจจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 ส่วน dpi 1600 ก็จะอยู่ที่ 0.75 ถึง 1.2 ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาช่วงตรงนี้ไปลองปรับใช้ดูแล้วกันว่าชอบเลขที่ประมาณไหนนะครับ ขยับตรงไหนแล้วมันรู้สึกสบาย รู้สึกว่าเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นเนาะโอเค หลังจากที่เราเลือกความเร็วเมาส์ที่เข้าข้อเราแล้วนะครับ เราก็ไปดูกันว่าการเล่นแบบวางทั้งแขนหรือว่าวางแค่ข้อมือเนี่ยมันต่างกันยังไง ข้อดีของการวางแค่ข้อมือเนี่ยมันจะทำให้เรามีอิสระในการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากครับ เพราะว่าแรงเสียดทานของแขนกับแผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยไม่มี แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ เกือบทั้งหมดเลยในการควบคุมทำให้เราเล่นได้ไม่นานเนี่ยก็จะล้าครับ ความ stable ความคงเส้นคงวาในการเล็งเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วย ส่วนถ้าเราวางทั้งแขนอ่ะมันก็ จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถใช้โต๊ะเนี่ยเป็นตัวช่วยค้ำได้นะครับ ความ stable เนี่ยมันก็จะมีมากกว่าไม่ค่อยล้าด้วยเล่นได้นานกว่า แต่ข้อเสียที่ผมไม่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อากาศมันชื้นมีเหงื่อแผ่นรองเมาส์มันจะเปียกๆครับ มันทำให้หนืด แล้วก็มันจะขยับได้ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ยังไงส่วนตัวผมก็แนะนำให้วางทั้งแขนเล่นนะครับ เพราะว่ามันดีกว่าในหลาย ๆ ด้านเนาะไอ้พวกข้อเสียที่เป็นอากาศชื้นหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันแก้ได้ง่ายกว่าครับ แล้วก็วางทั้งแขนเนี่ยมันทำให้เราเล่นเกมได้นานขึ้นด้วยไม่เหนื่อยง่ายเนาะ เรื่องที่ 3 ครับ Crosshair Placement หรือพูดง่ายๆก็คือการวางเป้านั่นแหละครับ อันเนี้ยคือมันเป็นพื้นฐานของเกมยิงทุก ๆ เกมเลยครับ ผมเคยเป็นครับ และเชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกันครับ คือการวางเป้าที่ต่ำเกินไป ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นเนาะ มันไม่ได้มีอะไรบังสายตาเรา เวลายิงเราก็จะอุ่นใจหน่อย เพราะว่ามันมีตัวให้เล็ง มีขาให้เล็งอะไรอย่างเงี้ย มันโดนแน่ๆเลย แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราเจอศัตรูที่ไกลๆอ่ะ มันจะต้องขยับเมาส์ให้สูงขึ้นไง แล้วก็ยิง นี่คือเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยหรือผมแต่ก่อนเนี่ยก็จะวางเป้าต่ำๆเนาะประมาณเนี้ยประมาณช่วงขาอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็วิ่งยิงอย่างงี้ประมาณนี้ ครับเนี่ยเวลายิงมันก็จะเห็นขาเห็นตัวเห็นแบบเห็นทั้งตัวศัตรูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูง่ายหน่อย ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะไกลๆหน่อยล่ะครับ เนี่ยอย่างงู้นอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าผมวางเป้าไว้ระดับเนี่ย มันไม่โดนนะครับ มันต้องขยับเมาส์ขึ้นมา เยอะกว่าจะยิงหนึ่งครั้ง ซึ่งมันจะทำให้เสียจังหวะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย คงไม่ได้แบบ สะบัดอะไรเร็วมากมายอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะผมมองว่าแก้ที่ต้นเหตุดีกว่าครับ ก็คือการวางเป้าสูงตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเกมพวก CSGO Valorant อะไรพวกเนี้ยผมก็ฝึกมาเยอะนะครับ ว่าแบบทำตัวเองให้ชินในการวางเป้าที่หัว แต่พอมาเป็นเกม Apex เนี่ยผมจะลดลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมมันเร็วเนาะไม่สามารถยิงหัวได้ทุกนัดเหมือนพวกนั้น ผมก็จะลงมาอยู่ที่ระดับหัวไหล่หรือคอประมาณนี้นะครับ หรือว่าเทียบง่ายๆก็คือ ผมจะวางตรงระดับหน้าอกของ Pathfinder ครับ เพราะว่า Pathfinder เนี่ยมันเป็นตัวที่สูงมากเนาะ ประมาณนั้นนะครับ keyword ของ part นี้ก็คือการวางเป้าให้สูงเข้าไว้นั่นเองระดับหัวไหล่ศัตรูประมาณนี้เนาะมันจะได้มองเห็นทุกระยะนะครับนี่ เห็นไหมก็ยังเจอก็ยังเห็นอยู่เหมือนกัน หัวข้อที่ 4 ครับ หัวข้อนี้ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ counter aiming ครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ ถ้าเราขยับซ้ายอ่ะเราก็เลื่อนเมาส์ขวา ถ้าเราขยับขวาเราก็เลื่อนเมาส์ซ้าย แบบนี้นะครับ รวมไปถึงการย่อเนี่ยเป้าเราลงนะครับ เราก็ต้องขยับเมาส์ขึ้น การกระโดดเนี่ยมันจะมีทั้งเป้าขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหมเราก็ต้องเคาน์เตอร์มันในการขยับเมาส์ลงแล้วก็ขึ้น แบบนี้ หัวข้อนี้มันคือสิ่งที่ช่วยทำให้เรายิงแม่นขึ้นมากครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันเดินยิงได้ เรื่อง movement น่ะมันก็เลยสำคัญครับ แต่การที่เรามี movement มากมายเนี่ย ถ้าการยิงของเราเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับ movement ของเราเนี่ย มันก็ยิงไม่โดนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาตกจากที่สูงๆอ่ะ เกมนี้มันจะมี stun นิดนึงก็คือมันจะเป้าโยกนะครับ อย่างนี้ เห็นไหมว่าเป้ามันลงไป นะครับ เราก็ต้องเคาน์เตอร์ด้วยการขยับเมาส์ขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราตกจากที่สูงๆลงมาเนี่ย เราจะได้ตั้งเป้าแล้วก็ยิงศัตรูได้ต่อเลยอยากจะให้ทุกคนโฟกัสในส่วนของหัวข้อนี้เยอะๆนะครับ ฝึกเยอะๆ ผมมองว่ามันสำคัญกว่าในเรื่องของการคุมปืนหรือว่า recoil pattern อีกนะครับ ถ้าตอนนั้นผมได้ฝึกเรื่อง counter aiming เป็นอันดับแรกๆเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นเร็วแล้วก็ยิงแม่นขึ้นได้เร็วไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนครับ ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับ counter aiming เรื่องต่อมาคือ hip fire ครับ ความแตกต่างของการเข้า scope ยิงกับการไม่เข้า scope ยิงหรือที่เรียกกันว่า hip fire เนี่ยก็คือถ้าเรา scope ยิงเนี่ยกระสุนเนี่ยจะออกตรงเป้าแน่นอนนะครับ แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยก็จะลดลง ส่วน hip fire เนี่ยก็จะตรงกันข้ามครับ คือกระสุนนะมันจะสุ่มออกในเป้าของเรา แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราไม่ลดลงครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีผลกับการยิงในระยะประชิดมาก จริงๆมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าให้ใช้ hip fire เอานะครับ ถ้าเกิดว่ายิงระยะใกล้ เพราะจากประสบการณ์ผมอะผมเคยแบบมั่นใจมากว่าผมสามารถเข้า scope แล้วก็ tracking ยิงโดนแน่ๆในระยะใกล้ แต่สุดท้ายอะผมจะแพ้พวกปืน SMG ครับ เพราะว่าปืนพวกนั้นนะมันจะเด่นในระยะประชิดเนาะ แล้วก็ตัวผมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ช้า เนื่องจากผมเข้า scope อยู่ทำให้ผมโดนยิงได้ง่ายขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าใช้ hip fire อ่ะมันจะลดโอกาสที่ศัตรูจะยิงโดนเราลงไปครับ เพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่ของเรามันไม่ตก เราจึงมีโอกาสยิงศัตรูล้มได้เยอะมากขึ้นนะครับ การที่เรารู้ว่าจังหวะไหนควรจะ hip fire หรือว่าจังหวะไหนควรจะเข้า scope ยิงเนี่ย มันจะทำให้เราชนะ fight ได้บ่อยขึ้นมากๆครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือใจเย็นๆครับ ข้อนี้เนี่ยผมพูดไปตั้งแต่ตอนคลิป Wingman แล้ว แล้วผมก็จะพูดหัวข้อนี้ต่อไปในทุกๆคลิปครับ เพราะมันคือสิ่งที่จำเป็นและทำได้ค่อนข้างยากมากครับในเกมที่เร็วๆอย่าง Apex Legends มันจะตื่นเต้นแล้วก็โลกมากครับถ้าเกิดเราเหลือคนเดียวในทีม แต่การที่เราไม่โลกไม่ลนไม่เก่งไม่ตื่นเต้นเล่นไปตามธรรมชาติ แล้วก็คุมสติของเราได้เนี่ย ทุกอย่างที่เราเคยซ้อมเคยฝึกหรือเคยทำอะไรมาก่อนเนี่ย เราจะดึงมันออกมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตอนที่ผมเล่น CSGO ใหม่ๆเนี่ย เวลาที่เหลือคนเดียวในทีมเนี่ยผมก็จะตื่นเต้นมาก แล้วก็จะโดนยิงตาย แต่ผมก็มานั่งคิดว่าถ้าเราเหลือคนเดียวอ่ะ เราก็มีสิทธิ์ตายสูงอยู่แล้ว เพราะว่าเราโดนลุมถูกไหมถ้างั้นเราก็เลือกเลยว่าเราจะตายแบบโลกๆลนๆ หรือว่าเราจะใจนิ่งๆ ยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยตาย สุดท้ายอ่ะถ้าเรานิ่งเนี่ยเราอาจจะยิงเขาตายหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเล่นได้ตามฟอร์มของเรา ซึ่งพอคิดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผมนิ่งขึ้นมากนะครับ ใจเย็นขึ้นเยอะ เพราะว่าอยากเก็บหมดตี้ครับผมอยากเท่ <laughs> ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ แนวคิดนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับใน EP นี้สำหรับซีรีส์ Aiming Guide ของผม เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆที่ผมแนะนำไปให้นะครับ ข้อแรกหา sens เมาส์หา DPI ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปรับ In Game Sensitivity ขยับเป้าให้ตรงตามใจเราก็พอนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอา Enhance Pointer Detection ใน Control Panel ออกด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ให้ระวังทั้งแขนในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันเสถียรกว่า แล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าการวางแค่ข้อมือครับ ข้อที่ 3 Crosshair Placement หรือการวางเป้าครับ ให้วางสูงๆเข้าไว้ในระดับหน้าอกของ Pathfinder นะครับ หรือว่าระดับหัวไหล่ประมาณนี้ ข้อ 4 ครับ Counter Aiming ฝึกการขยับเมาส์ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของเรา หัวข้อเนี่ยสำคัญมากครับ ฝึกเป็นเรื่องแรก ๆ เลย ข้อ 5 ครับ เรื่องของ Hip Fire เราควรจะรู้ว่าจังหวะไหนควรเข้า scope จังหวะไหนควร Hip Fire ครับ แต่ก็อย่างที่แนะนำไประยะประชิดเนี่ยแนะนำให้ Hip Fire เอานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ใจเย็นๆ พยายามอย่าตื่นเต้น อย่าโลกนะครับ มันจะทำให้เราดึงฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาได้มากกว่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ เป็นเรื่อง basic ต่างๆ ที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าอยากจะยิงแม่นขึ้น EP หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคุมปืนครับ รอชมกันได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็แชร์ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ